สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามา วิธีการต่อสวิทชิ่งนะครับสิบสองโวลต์นะครับกับรถยนต์นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ หลังจากที่ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ วิธี เปิดใช้งานหรือ สเปคนะครับสเปคตัวนี้เป็น ร้อยห้าสิบแอมป์นะครับเป็นของโมนะครับแต่คลิปนี้จะบอกวิธีต่อต่อนะครับ ที่เราซื้อมาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ ผมก็อ่าน อ่านหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาคร่าวๆนะครับเอาที่แบบสังเกตที่เข้าใจนะครับ วิธีการต่อนะครับ เวลาเราจะต่อใช้งานกับรถยนต์นะครับอย่าวางกับ ปิดกับ ตัวถังรถนะครับต้องหาตัวที่ไม่นำไฟฟ้านะครับเช่นพลาสติกหรือผ้านะครับรองเพื่อป้องกันไฟนะครับที่รั่ว ลงโครงนะครับอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ ที่สวิตชิ่งตัวนี้นะครับก็จะมีขั้วบวกสีแดงแล้วก็ขั้วลบเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำ ผมเอาแขวนไว้นะครับก็จะมีที่แขวนนะครับแล้วก็แล้วก็เสียบปลั๊กไฟ ไว้รอนะครับก็คือตัวนี้เป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเสียบไว้รอนะครับ คู่มือเขาบอกว่าให้เสียบให้คีบนะครับ ที่ตัวแบตก่อนนะครับดูมาดูใกล้ๆนะครับ ชัดไหม สีแดงอย่าอย่าอย่าผิด อย่าหนีบ ผิดขั้วนะครับเพราะอาจจะทำให้เครื่อง เครื่อง อุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เราเสียหายนะครับเนื่องจาก ไฟจะย้อนนะครับ สีแดงบวกนะครับบวกก็หนีบที่บวกครับเป็นสีแดงที่แบตเตอรี่ก็จะบอกนะครับขั้วบวกนะครับแล้วก็ จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็หนีบขั้วบวกก่อนนะครับเวลาหนีบนะครับ และคีบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ คีบขั้วลบ ที่แบตเตอรี่นะครับ คีบที่ขั้วลบนะครับ สังเกตที่ตัวนี้นะครับที่ตัว ดิจิตอลนะครับ แสดงโวลต์นะครับ ถ้าต่ำกว่า สิบสองจุดห้า เราต้องชาร์จนะครับต้องชาร์จประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับให้โวลต์ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ ค่อยเปิดเครื่องเสียงได้ครับเพราะว่าคู่มือ คู่มือเขาบอกว่าถ้าต่ำกว่า สิบสองจุดห้า ให้ชาร์จทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับถ้าเต็มตัวนี้มันจะตัดเลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่เสียบปลั๊กนะ ยังไม่เสียบปลั๊ก ไฟ แบตเตอรี่นะครับมันจะโชว์นะครับ จะโชว์โวลต์นะครับโชว์โวลต์หรือแรงดันไฟฟ้า ดี ซี นั่นเอง สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เวลาเราจะเปิดนะครับอันนี้มันเกิน สิบสองจุดห้า ไปนะครับคือ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์มาเสียบตัวนี้นะครับ เสียบปลั๊ก ตัวนี้ เสียบแล้วก็เราก็เปิดสวิตช์นะครับเสียบ ก็ ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับสวิตชิ่งจะทำงาน มันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับดูนะครับตอนนี้ สิบสี่จุดหนึ่ง ครับ สิบสี่จุดสอง ครับ สิบสี่จุดสาม พอเราเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับที่คู่มือเขาบอกไว้นะครับ ตามสเปคที่เราตั้งไว้นะครับก็คือห้ามต่ำกว่า สิบสามจุดแปด ถึง สิบสี่จุดสี่ นะครับอันนี้เขาตั้งมาจาก ผู้ผลิตนะครับก็คือ สิบสี่จุดสี่ ผมไม่ได้ปรับอะไรนะครับ อันนี้นะครับ อยู่ในค่าสเปคที่เขาบอกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาเปิด เครื่องเสียงรถยนต์ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ โดยผมจะเปิดเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ครับมา อันนี้ผมต่อกับเครื่องเสียงรถยนต์โดยผ่านแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น ดอกสิบนิ้วนะครับแม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับโมนะครับ ผมจะเปิดนะครับ อันนี้ผมเปิดแล้วนะครับสังเกตนะครับ โวลต์ตัวนี้ยังไม่ลงนะครับ เขาบอกว่า ถ้า เราเปิดเครื่องเสียงแล้วต่ำกว่า สิบสามจุดศูนย์ ถึง สิบสามจุดสอง ครับ ที่ตัวบอกโวลต์นะครับแสดงว่า ตัวสวิตชิ่งนะครับ ไฟไม่พอกับเครื่องเสียงเรานะครับ ตัวนี้นะครับข้อควรระวังที่เราใช้งานก็คือ อย่าคีบ ขั้วผิด นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับอย่าโดนโครงรถแค่นั้นเองครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับ วิธีการต่อสวิทชิ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมโมนะครับ ตัวนี้ ผมก็เปิดลองเครื่องเสียงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เพราะว่าผมจะยังไม่อัดนะครับ ยังไม่ อัดเสียง แรงเพราะว่า เอ่อ ตอนนี้ บ้านใกล้เคียงเคียงเอ่อ เกรงใจเขานะครับ ก็ ผมก็มาเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างสุนทรด้วยนะครับ ขอบคุณครับ